บ่เคยกินกันเลยกิน
แก้มกับผักครับครับ ภาษาไทยเรียกชะอม แม่นบ่ล่ะ
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่าครับกับช่องบ่าวชิตคนบ้านดงครับผม มื้อนี้ก็มีเมนูมาฝากพี่น้องครับ
ตำข้าวโพด ใส่แครอทนะคะ
หืม
ข้าวโพดไข่เค็ม
ตำไข่มา
ตำไข่มา
ตำไข่ยังเกาะ
ไข่มา
ไข่มาตำไข่ยังเกาะ ตำไข่มา
นี่ครับ
แซ่บบ่ครับ
แซ่บโอ้ยแซ่บให้
หน้าตาของ ตำ
แซ่บแซ่บมา
ข้าวโพด
ข้าวโพด
เด้อมากินน้ำกัน
ไข่เยี่ยวม้า แจ่มกับนี่แหละครับผักขาผักชะอม ใส่คำใหญ่ๆแหน่
ต่อ
นี่แม่ปุ่นแซ่บบ่
แซ่บ มา
เค็ม
เข้มห่วย กินไปกินมาคือสิว่า
เค็มไข่เค็มเนาะ
กินไปกินมาคือสิว่าเข้มบ่
ยำถือไข่เค็ม
ห้าเลยสัตว์นี่เข้ม
แซ่บคนเดียว
มันมาเค็มไหนถือตอนไข่เค็ม
บรรยากาศยามเที่ยงพี่น้อง
ไม่เคยกินก็เลยกิน
มื้อนี้กินอยู่บ้านครับ พุ่นละครับแดดอ่อนๆแดดร่มลมตกจั่งสิออกไปทุ่ง
ไม่ยัง
อยู่ทุ่งนามื้อนี้มีเมนู
ให้รุ่นให้รุ่น
ไอ้ หยังก็บ่จก
เอามาเฮ้ยครับ
จั่งลุ้นนำกันบ่
ครับค่อยดูค่อยติดตาม
นั่นล่ะครับช่วงแดดร้อนๆครับ พาบ่าวโจกไปเล่นทุ่งนาอีกคือเก่าครับมื้อนี้
เอาผมยินมาบาวตาบอกให้ทาเด้
บ่าวตาก็สิไปนำบ่
ครับจ้าร้านกันเขาช่องครับ ค่อยติดตามครับช่องใบครับ
ซื้อไปซื้อไปเลย
กับช่องหลักช่องใหญ่เด้อครับพี่น้องสวัสดีครับนี่ครับ
ไปเลยสูเด้อซื้อยาบอกแห้งบักกูแบนน้ำ
ครับผม บ่าวโจกพาเลาะพี่น้อง เป็นได
เต็ม ครับ พักครับ ช่องใบครับ ฝากติดตามช่อง
เอาใส่ไข่เค็มปั่น
สุภชัยชัยงามนะครับ
นะครับ แม่เฒ่าบ่าวคิดโอ้คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
แม่นบ่ สุภชัยชัยงามครับช่องเอื้อยครับเพราะว่า
นี่ยัง
ติดตามช่องหลัก
นี่ยังสุภาชัยชัยงามบ้าน
ชื่อเจ้า สุภาวดีโอ้ย สุภาวดีใจงามครับช่องร่องเดี๋ยวช่องหลักฝากติดตามกินครับวันนี้มีเมนูให้พี่น้องฝากติดตามตอนบ่ายคือเก่าครับ กับช่อง บ่าวชิดคนบ้านดงนะครับพี่น้อง บอกกับทาง สองหนุ่มหล่อคือเก่าครับ
สองหนุ่มรอ
เจอกันอยู่ทงหน้าเหมือนเดิม ช่องนี้ครับ ตำ
น่าแตกกระโปง
จำอยู่ไหนเอ็ด
แต่บ่
อิหยังล่ะ
แจกบ่รับเงิน
แจกบ่รับเชิญ
แจกบ่รับเงิน
มา
โอ้ปอดโควิดแท้เนี่ย
ของหวาน <laughs> ถือกินหวานเลยข้าวโพด
เอาบ่มันหนีหั่น
เพิ่นอยากนำเพิ่นอยากนำบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อยู่ไผอยู่มันหากินไผหากินมันหมานไผหมานมันเพิ่นว่า ตบเจ้าบาทได้ไหม
ตบไปแม่ตบหูมัน
โอ้ย
มันบ่ไปบ่มา
สาวหวึงคือถอยไว้แต่สาวหวึง
ไดเอทไดเอท
เอาผ่ามาในหน้าไหม
ตบหูมันดีแบบจริง
เอาแคปหน้าจอ
เอาเถอะเอาตอนจังนี่ไม่บรรยากาศ
มันสิบ่เป็นตวดเฮาตัวละ
มันก็ไปมันพะมัน
มากินน้ำนี่ครับโอ้มากินแม่งคือดี
มันแม่งยังเลยนั่นบ้าวจกตบกับหูมันจะบาดก็นั่นน่ะ
ครับพี่น้องครับเบิ่งเรื่องครับ
ต่อด้วยนี่
ตัว
ครับครับ
แซ่บบ่ปึ้งแม่
แซ่บบ่แม่
แซ่บเอาใส่กับกล่อง
ตบหูมันหน่อยแม่ตบหูมัน
เอาเลยใช่เลยใช่เลยนุ่ม
ใช่เลย
ปอมือหน่อยล่ะแม่
เขาเอิ้นว่าตำหยังเขาแหลมตำไข่หมาก
ตำหยังก็แม่ หมามาแล้วใช้หมามันออกไข่เห็นบ่
ข้าวโพดไข่เค็ม
เนาะ ยังที่คำมาแล้ว
เอาแล้ว